อายุน้อยกว่าเลยแม่
เรา
คุณแม่เขา
รบกวนนิดนึงด้วยค่ะ จ้า
ก็เล่นของรักปีนะเล่นภาพตั้งแต่เริ่มแรกเลยก่อนจะไปดาราวิดีโอ
ปีเคยที่อเล็ก ไปบ้านอะไร ก็ยังแบบ พูดถึง กับ
รบกวนด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะขออนุญาตซูมเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ3
อันนี้ใส่ท่อตอนแรกใส่รุ่นก่อนพอหมอว่า คือต้องใส่ท่อแล้วก็ไม่ไหว ใส่แค่ดังปุ๊บเสร็จปุ๊บ อุ้ยเดี๋ยวโปเจอเลือดออกจากกระเพาะนะคะ
โอเคเลยค่ะ1 2 3สักครู่นะคะพร้อมค่ะ1 2 3ขออนุญาตนะคะพร้อมค่ะเต็มตัวนะคะ1 2 3สักครู่นะคะได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ1 2ดีแล้วค่ะอีกครั้งหนึ่ง
ครับพระมหาราชอภัยนะครับ ให้เกียรติเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระธรรมขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เนนะสาหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสาหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสาหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังมังสรณังคัจฉามิรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา
โส ทะเย
สาธุ
หันนมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมะการังกโรมะเส ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต ทัสสังฆัง ตา เจโต ยุ โต ด วิปัญ ญา ส ธัมม เจ สิกามต โน โอมปัญชินตวา นินันได้ ย่อมเป็นสุข สัพเพ สัตตา นาหิธัมโม อาธรรมและอาธรรมทั้งสองมีผลไม่เหมือนกัน อาธรรมย่อมนำไปสู่นรกส่วนธรรมย่อมนำไปสู่สุคติ ชั่วที่บุคคลใดไม่กระทำด้วยตน บุคคลนั้นย่อมบ
จันทศาสตร์โกศลท่านที่สองขอกราบเรียนเชิญคุณดวงรัตน์รุ่งโรจน์ท่านที่สามขอกราบเรียนเชิญคุณปัตมาปานทอง และท่านที่สี่ขอกราบเรียนเชิญคุณนาตยาจันรุ่งขอกราบเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับผม ครับพร้อมแล้วยกประเคนได้เลยครับ ครับเสร็จแล้วเชิญนั่งที่รับรองได้เลยครับขอบพระคุณทั้งสี่ท่านไว้ชน ครับจบอธิษฐานเสร็จแล้ววางผ้าบนพระปูสายโยงครับ ครับเสร็จแล้วเชิญนั่งที่รับรองได้เลยครับขอบพระคุณทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับผม
ชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
ครับพระขึ้นยถาเชิญกรวดน้ำ
ปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสันตรายโย ขี ที คายุโก ภาวะภิวะเปตานะโภจาจกตาอุลาราบารัญจะภิกขุนมนุปดินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันภวตุสัมบมังคลา
นี้ทางคณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมศพในคืนนี้ ครับกำหนดการการสวดพระอภิธรรมนะครับจัดขึ้น5คืนนะครับคือเริ่มตั้งแต่วันที่18ถึงวันที่22ตุลาคม2568และจะบรรจุร่างผู้วายชนไว้ก่อน100วันนะครับรอวันพระราชทานเพลิงศพเป็นลำดับต่อ
มันเข้าเฟรมมันวายจ้ะ
โอเค โอเคค่ะ
ขอโทษค่ะ พร้อม1 2 3สักครู่นะคะ1 2 ได้ รบกวนค่ะ ขออนุญาตนะคะ น้องตู่ค่ะ สักครู่ค่ะ พร้อม3 2เรียบร้อยบังเครื่องราดอีกนิดนึงได้ไหมลูกขอบคุณค่ะ ขอโทษด้วยจ้า พร้อม1 2 3อีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวนะคะ
แม่จ๋าน้องนายด้วยนะรบกวนด้วยค่ะ แม่จ๋าบิดมาดังนี้หน่อยนึงโอเครบกวนค่ะ1 2 3น้องตุ๊กขอด้วยนะ ขอด้วยนะ ขอด้วยนะ พร้อม1 2 3สักครู่นะคะ1 2มีมือถือนะคะ
โอเคค่ะ
เห็นพ่อ